สวัสดีครับ วันนี้ Quick Review จาก ecmall นะครับผมจะมาแนะนำนะครับไมโครโฟน ยู เอส บี นะครับผมสำหรับพวกงาน broadcast หรือว่าบันทึกเสียงต่างๆนะครับผม FIFINE เค หกเก้าศูนย์ นะครับผมเปิดมาด้านในก็จะมีคู่มือ แล้วก็จะเป็นตัวไมค์ของเรา ตัวไมค์ตัวนี้จะมาพร้อมกับขาตั้งนะครับ ซึ่งติดมากับตัวไมค์เลย ขาตั้งนี้เราสามารถที่จะปรับให้ตัวไมค์เนี่ยเอนตามองศาต่างๆที่ต้องการได้นะแล้วก็ไขเพิ่มความแน่นนะครับ ระหว่างขาไมค์กับตัวไมค์นะครับ เพื่อไม่ให้ไมค์เนี่ยแกว่งไปแกว่งมานะครับ อุปกรณ์ในกล่องเพิ่มเติมก็จะมีตัว ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับไปเสียบกับเมาส์ที่เป็นลักษณะของขาตั้ง ขาตั้งที่ยึดติดกับตัวขาตั้งโต๊ะต่างๆนะครับ ในกล่องนี้จะเป็นสายเคเบิลนะครับสำหรับต่อไมค์เข้ากับโน้ตบุ๊กหรือเดสก์ท็อปของเรานะครับที่ใช้งาน ตัวไมค์นะครับด้านหน้าตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับ mute เสียงนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยอันนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะปกติเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ถ้าเรากดปุ่ม mute เมื่อไหร่เนี่ยไมค์ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้ไมค์ได้ทำการปิดเสียงแล้วก็ mute เสียงไว้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับสำหรับปรับระดับของเสียงนะครับที่เราเวลาเราเสียบหูฟังเนี่ยเพื่อต้องการฟังเสียงนะครับเรามาดูด้านล่างนะครับผมด้านล่างเนี่ยเขาจะมีพอร์ตต่างๆนะครับมาให้ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเชื่อมตัวไมค์นะครับเป็นสาย ยู เอส บี Type A เข้ากับคอมหรือโน้ตบุ๊กที่เราใช้งานนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหัว สามจุดห้า มิลนะครับสำหรับเสียบหูฟังนะครับ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะสำหรับเสียบตัวที่ผมบอกนะครับ ที่เขาให้มาจะเป็นตัวอะแดปเตอร์เมาส์ตัวนี้ เพื่อว่าไปเสียบกับขาตั้งประเภทนั้นอีกทีหนึ่ง พลิกกลับมาอีกด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มระดับ gain หรือระดับเสียงของไมโครโฟนเรานะครับ ยิ่งเราเพิ่มไปทางบวกมากเท่าไหร่เนี่ย ไมค์เราก็จะไวเสียงแล้วก็เสียงที่เข้าไปก็จะดังมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ที่พิเศษนะครับ ก็คือจะมีปุ่มให้เราสามารถตั้งค่า pattern ในการรับเสียงได้นะครับผม ตัวแรกนะครับ ฝั่งซ้ายมือที่เป็นวงกลมสองอันเนี่ยซ้อนทับกัน ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าให้ไมค์เนี่ยเป็นการบันทึกเสียงแบบสเตอริโอนะครับ ซึ่งงานประเภทนี้ก็คือเหมาะกับพวกงานบันทึกเสียงอาจจะเป็นเราอาจจะร้องเพลงนะครับ แล้วก็มีกีตาร์เล่นอยู่เสียงที่ได้นะครับเขาก็จะมีการแยกซ้ายขวานะครับ เป็นระบบสเตอริโอซึ่งจะให้เสียงที่สมจริงขึ้น ตัวกลางนะครับ ตัวนี้ Omnidirectional นะครับ ซึ่งประเภทนี้คือการรับเสียงทั่วนะครับ ก็คือถ้าไมค์อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นรับเสียงโดยรอบเลย ทั้งหมดรอบตัวไมค์ซึ่งการตั้งค่าประเภทนี้เหมาะกับการที่เราต้องการที่จะเก็บเสียงสภาพแวดล้อมโดยรอบสิ่งที่อยู่รอบๆไมค์นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการทำ broadcast ที่มีการสนทนากันมากกว่า สอง คนขึ้นไปนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าไมค์แบบ cardioid สัญลักษณ์จะมี รูปเว้าออกมา ซึ่งตัวนี้จะเป็นการรับเสียงไมค์ด้านเดียว ก็คือเฉพาะด้านที่ผู้พูดพูดอยู่เท่านั้นนะครับเหมาะกับการทำ broadcast คนเดียว cast เกม ซึ่งเสียงที่มานอกจากด้านหน้าแล้วเนี่ยด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะไม่เข้าไปกวนหรือว่าเข้าไปกวนน้อยที่สุดนะครับโดยตัวไมค์จะเน้นรับเสียงด้านหน้าเป็นหลัก ส่วน pattern สุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็น bi-directional นะซึ่งอันนี้จะเป็นการรับเสียงสองทางนะครับก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเหมาะกับการใช้งานการสนทนาที่มีผู้พูดตั้งแต่หนึ่งถึงสองคนนะครับเป็นการพูดสนทนาโต้ตอบกันนะครับผมซึ่งเขาก็จะรับเสียงแค่สองฝั่ง เสียงด้านข้างที่จะเข้ามากวนก็จะไม่มีเข้ามารบกวนนะครับทำให้งานที่ได้เนี่ยดีขึ้นนะครับส่วนขาตั้งนะครับอย่างที่เห็นพื้นของขาตั้งค่อนข้างกว้างทำให้มีความมั่นคงในการตั้งลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสินค้าตัวไมค์ FIFINE ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม